สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ GamesenseiX นะครับ วันนี้เรามากับ Minecraft Custom Map เอ่ออะไร Island สักอย่างเกี่ยวกับโจรสลัดนะครับ เรามากับพี่ตั้ม Amazing ที วี Game นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตั้ม Amazing ครับ
สวัสดีครับ ครับ
ผมไม่รู้ครับ ผมขโมยเรือก่อนแล้วครับ
เอา
ผมไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
ผม ผมไปแล้ว
ไปไงดี
บึนบึน
เอาไงดี
บึนบึน
ผมว่าเกาะมันต้องเล็ก
บึน
เล็กมากๆแน่เลย
บึนบึนผมไปเลย ตูมเรือแตกไหมแหกไหมแหกเลย
เกาะ ผมว่าเรือมันเล็ก อ้าวไม่ใช่ โอ้โห เกาะเบ้อเร่อเลย อืม
เฮ้ยมีวัวด้วยวัวเขาเรียกว่าอะไรนะวัวเห็ดปะ
ไอ้มุชรูมอะไรเนี่ย
เราก็เล่นเออเขาเล่นเขาก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะมีหีบอยู่ หีบมีผู้แล้วก็มีหมวกหนังก็กางเกงแล้วก็ปลาแล้วก็ถ่านหินแล้วก็ใยแมงมุมแล้วก็
เออคุณละ
ถังน้ำ
เยอะมาก อ่ะ ขโมยให้หมด
อ้าวอะไรอ่ะอ้าวคุณไม่เหลือให้ผมเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเกรงใจ Start here
เดี๋ยวนะทางนี้ปุ๊บปุ๊บสตาร์ทสตาร์ทเนี่ยอ่าลงมาลงมา
Welcome to Sunken Island แล้วก็ I've been two months since awakened from here ก็มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เขาอยู่บนเกาะนี้นะครับ ว่า เรามาที่เกาะนี้ได้ไง เราตื่นขึ้นมาอยู่บนกลางทะเล เราก็ว่ายน้ำมาเจอเกาะ
เจอเกาะแล้วปรับเรียนยากแล้วก็กระโดดงับเรือไม่ใช่
ไม่ใช่ สองสามสี่โอ้ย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 นี่เอาปลาฟาด เพิ่มคอลลาเจน เอาไป อืม
เดี๋ยวนะปลาเพิ่มคอลลาเจน
ใช่ครับ
ปลาเพิ่มคอลลาเจน
ทำให้หนังหน้าคุณดีขึ้น <laughs>
<laughs> ไม่ใช่หนังปลาใช่ไหม
ไม่ใช่หนังปลาครับ
<laughs> แล้วคุณไม่เอาของข้างล่างมันมีของ
มีของเหรอครับ ผม ไม่สนใจแล้วครับ
อยู่อันหนึ่ง ประสิทธิภาพหนึ่ง
วิสไลม์
ผมว่ามันมันมันน่าจะแบบให้รู้ว่า คือคือผมอยากให้รู้ว่า มันไปยังไงเฮ้ยนั่นไงนั่นไงกินกินกิน
ครับ
นี่ เอาไว้เป็นสะพานทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรข้างใน
ที่มันเป็นสะพานใช่ไหมผมผมผมคิดว่ามันเป็นสะพานใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมเห็นข้างในอะข้างในถ้ำ เมื่อกี้ใช้ตาทิพย์มองครับ
คือคือผมว่ามันคงจะแบบ เป็นถ้ำอะไรอย่างงี้
ผมว่า
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลัง
โอ้ไม่
<laughs> ผมกำลังสร้าง ที่ขุดอยู่ครับ
โอ้ไม่คุณอยู่ไหน ผมเจอ Enderman เลย
ผมเจอ Slender Man
ค้างคาว
ไปเราไปกันเลย
ค้างคาว
โอ้โห ไป
เกิดเป็นมนุษย์
ไป
โอ้โอ้ติดติด
เราไปดูรอบๆเกาะกันดีกว่าครับ
ไปเดินรอบเกาะกัน
อ่ะเดินรอบเกาะ
รอบเกาะให้ผม เจอ
ไหนเจออะไรครับ
เจอใยแมงมุม
เฮ้ย ผมเจอตรงนี้
เฮ้ยทาง
นี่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  โอ้โห
อันนี้มีดินไม่มีถ่านกับลูกธนู แล้วก็ทางไป
อืมหือ
จุดไฟแล้วคุณขุดดิ
อืมขุด
ให้ผมหน่อย
ขุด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 
โอ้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 ตัวเขียวเขียวโอ้ตัวเขียวเขียว
โอ้โหโอ้โอ้ โอ้โห
มันมันอยู่ได้ยังไง
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับไปใหม่กลับไปใหม่
ทำไม
เหมือนที่ พี่เอกเคยบอก ขวาร้ายซ้ายดี ไป
งั้นเราขวาตายซ้ายสลบ
ไป ไปซ้าย
จะไปทางไหน <laughs> อยู่ก็ตายทั้งคู่
เราไปซ้ายดีกว่ามา มา มาซ้าย
ผมไปกลางกันนั่น ไปดีไหม <laughs> ผมชักเอะใจยังไงไม่รู้
อู้กล่อง
กล้อง กล้อง
มีเสื้อด้วยคุณเอาไปเลย คุณเอาไป เอาไปเอาไป ผมเอาพอเท่าไปเอง ธนูอุ้ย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 มาจากไหนเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมันทำไมมันไม่มันทำไมมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาวามันเพิ่งมันมาถึง โอ้โหโอ้
นี่ เอาละ มันร้ายจริงๆกว่าร้ายซ้ายดีมันดีจริงๆอุ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะ
อะไรเหรอ
โอ้โอ้ เออคุณ มายืนตรงนี้
ไม่ไป
มายืนใกล้ๆผม
ไม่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 ผมมานี่ก่อน <laughs> ผมไม่อยู่ตรงนี้
เร็วเร็วเร็วมายืนใกล้ๆผม
เออผมขอเก็บตรงนี้กัน
ไม่ มานี่ก่อน
นี่คืออะไรโอ้ที่ยิงโอ้
ผมบอกแล้วขวาร้าย
หัวลายซ้ายดี
โอเค มีทางเดียวมา เรามายืนใกล้ๆกัน
อ่ะมาไป หนึ่ง
กดสิ
สองมาคุณคุณคุณจะทำอะไรเดี๋ยวมันคืออะไรคุณ
เออ คือคุณกดสิโอ้ย
กด กดโอ้โหดังแอกเลย ทำไม
โอ้โห double
ทำไมถึงไม่ทำให้สองเฉียนนะมันดังแอกเลยอ่ะเอ้ย
แอะ
creeper โอ้ยเอ้ย creeper ผมขึ้นไปทางน้ำแล้วอู้จ้าขึ้นมาแล้ว มันมีของครับ
โอ้มีของเหรอครับอ๋อขอบคุณมากครับ
เอ้าอุ้ยมันมันมันทีพีมาอื้อหือ
ผมรู้สึก ผมรู้สึกว่ามือผมเหี่ยว
มันไวมากเลย
ผมรู้สึกว่ามือผมเหี่ยว ทำไมผมดำ ทำไมผมดำขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวคุณได้ดำเป็นนิโก้ได้แล้วเนี่ย
<laughs> อุ้ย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 เฮ้ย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 
แล้วให้ไปทางไหนต่อครับ
ไม่รู้ผม
คือคือคือเราตั้งแบบ hard ไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ครับ
โอ้
เออ
อืม
โอ้ไม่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 
โอ้ no
ไม่
บินได้แล้ว บินไม่ได้แล้วอุ้ยลาวาอุ้ยน้ำ อุ้ย creeper ทำไมมันครบอย่างนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยตายซะตาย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 
ขอโทษตอนนี้ผมโกรธมาก
โอ้ เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ skeleton มันเลื้อยมาหาผมอะ
โอเคงั้นผมทำใจได้แล้ว ก็ปิด game mode ไปก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย
โกง คุณโกงผมใช่ไหม
ไม่ ผมแค่ใช้เทคนิค ขั้นพิเศษ
ยังไงวะ
ผมก็ไม่รู้ พอเท่าก็หายไปแล้วเราก็ไม่มีอะไรต้องใช้
มีมีมีเมื่อกี้เก็บมาอันหนึ่ง
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ครับไอ้นี่มันแค่ทดลองให้ดูมันเป็นห้อง
นี่
บอกเฉยๆไปเราไปต่อเลยดีกว่า
แต่ไม่องไม่อ่านมันเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
ไปแบบดื้อๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย คืออะไรแล้วข้างล่างนี้มันคืออะไร
เอามานี่
โอ้นี่อ๋ออ๋อไม่ใช่ กำลังสงสัยกับทางไอ้ที่กดนั้นอยู่ อันนี้คือ
โอ้โห
เราต้องสลับสวิตช์ใช่ไหม อันหนึ่งไม่ใช่
อ๋อพอกดแล้วมันจะมีลาวาไหลลงมาครับ
อ๋อ
ไม่รู้ผมกดหมดเลย
แล้ว เออ
อ่ะกดหมดเลยกดหมดเลยกดหมดเลย
งั้นฟัง ฝั่งนี้ผมกดหมดเลยแล้วกันแต่ทำไมมันแหลกจังอะ
อืมผมก็แหลก รู้สึกว่าแมปแมปมันจะใหญ่เกินไป
คุณแหลก
ผมมีทางออกแล้ว มีทางออกแล้ว เอ้า เฮ้ย เปิดได้เฉยเลย
อ้าวผมกดหมดเลยอ่ะ โหดร้ายอ่ะ
เมื่อกี้กำลังจะทุบ
จริง
เมื่อกี้ผมกำลังจะทุบเลย
แล้วทางมันก็ตันอ๋อไม่ตัน
You successfully reactivate the device. เอาล่ะ เราก็ไปต่อ ไป
ใครเขาด่า ใครเขาด่าผมอ่ะด่าผมอ่ะ ทางนี้ไหมเหรอ
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เก็บนาฬิกานี่มานาฬิกา เอ้ยไม่ใช่เออเก็บดิฟ เปิดเสียงเป็น วัดอยู่อะ อ๋อ เฮ้ยข้างล่างมันเป็น ดินจา
ไปเลยเว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหเสียงอะไร
ไปเลยเว้ย วิว วีวู้ฮู
เสียง้มันคือเสียงอะไร
ผมก็ไม่รู้ ผมไปแล้ว โอ้โห ว้าว
เนี่ย มันเป็นเสียงเหมือนระเบิดอะ
ไปเลยเว้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว
อะไรอ่ะ เอ้าแล้วคุณมาพาผมทำไม
ผมไม่รู้ อุ้ย
เอ้าแล้วผมก็ติดเอ้าแล้วผมก็ติดอยู่ตรงน้ำ
วู้ฮู
เอ้า
้
ไอ้คุณกิน ไอ้คุณกินผมติดอยู่ตรงน้ำไอ้คุณกิน ผมบักอยู่อ๋อมันต้องบักบักให้บักลงไปในน้ำใช่ไหม ใช่ปะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ทราบจริง
อ๋ออ๋อคุณไปอยู่ตรงนู้นแล้วคุณก็ไปอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ที่น้ำอ่ะเราลงน้ำนี้ แล้วคุณก็มาโผล่ตรงนี้เพราะว่ามันบักน้ำลงมา
ๆนะครับ แต่ผมว่าผมสนุกมากเลย
แต่
เฮ้ย
ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่คุณมาไอ้ตอนแรกอ่ะมันจะมีโลกดีแอนอยู่
เฮ้ย คุณเจมส์เฮ้ยไม่ไม่ คุณตั้ม คุณตั้ม ผมเจออะไรเป็นรูเลยเนี่ย
เออนั่นแหละที่ผมบอกเลย
เดี๋ยวเราลองลงไปดูกัน มันคืออะไรอ่ะ สุดยอด
อะไรอะอะไรอะอะไรอะค้างคาวใช่ไหม
ค้างคาวเนี่ย โอ้โห สุดยอด ไม่ใช่ครับ วู้ทุย มันคือนี่
อะไรเหรอน้ำ
ไม่รู้
ทุย
ไม่ใช่ ข้างในน้ำ
ลาวาทุย
ไม่ใช่ โอ้โห เอ้า ว้าว สุดยอด
อันนี้มันเป็นซากเหมือนซากอะไรสักอย่างอันนี้เหมือนจะ
ประปะปังประปะพัง
จะเป็นลิฟต์ เหมือนจะเป็นลิฟต์
ประ ลิบ
อันนี้จะเป็นทำทางมาให้ เฮ้ยเขาให้เดินตามทางอ่ะ
เอาละครับ
เนี่ยเหมือนไฟตามไฟเนี่ย เราทำไว้เป็นขั้นขั้นตอนไป
สเต็ป
ตามเขาไป
The show must The show must go on
ตามเขาไป ไปนะ
The show must go on
จะเต้น Loving you too much so much ใช่ไหม
<laughs> นี่มันอะไรครับเนี่ย
อุ้ย เอ็น บี ซี อเมล แล้วแล้วคุณไปก็ไม่บอกผมสักคำเลย
โอ้ โห
เก่าไม่ลา บ้านเห็ดครับโอ้สวยมาก
โอ้โห
โอ้ที่เอ็นทานครับ โอ้ข้างล่างของครับ
ขอบใจมาก ขอบใจมาก เอ็น พี ซี
ล่างครับข้างล่างของดื่มครับโอ้โห หัว ขวานดาบเก็บเก็บว้าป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 า โอ้ยกดผิด
ว้าเต็มยศและเว้ยว้า
อุ้ย ได้สักที
ไปไหนต่อครับ เราต้อง เราต้องอย่างเร่งด่วน
ไปเหรอครับ
ไม่รู้ แต่ผมว่ารู้สึกว่าเมืองนี้มันสุดยอดจริง
เก็บ เขาเขาให้ผมมาทำไมอ่ะ
ๆ เราต้องไปไหนต่อครับเนี่ย
ไม่ได้เรียงของไว้แม่งแหลกแม่งแหลกหมดเลย
ผมอยากจบเร็วๆอ่ะ
ป่าป่าป่าหลักจบแม่งดื้อ เอ้ยมันมียาอันนี้น่าจะเป็นห้องทำยาของ เอ็น พี ซี เขานะครับ งั้นเราไปไปกันต่อ ป่ะเราอะไรอะคุณกินทำอะไร
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อ ของยาไม่ทันแล้วคุณกิน
<laughs>
คุณกินไม่ทันผมหรอก โอ้ยาคุณวุ้ยตอนหนึ่ง เดี๋ยวกินกินไม่เอาเอาทนไฟไป ไฟเร็วหนึ่ง อ่อนแออีกสอง คุณปาผมทำไม What the fuck What คุณจะสู้กับผมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมพยายามเร่งให้คุณไปจบจบเร็ว
ปะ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  เฮ้ยเนเธอร์วาเฮ้ยเหมือนก็บอกเขาจะบอกว่าให้เราเอาไปทำยา ที่มีอ้าวแล้วคุณก็ตัดมันไปเฉยเลย
ๆ เราต้องไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวนะตามไฟไฟมันมีทุกทิศทุกทางเลยครับ
ผมตาลายแล้ว
อันนี้มัน เดี๋ยวนะผมว่าเทวาอันนี้ โซแซนเนี่ยมีโซแซน คุณลองเต้น Loving You Too Much สักเพลงหนึ่งอ่ะแล้วคุณจะเล่นได้เลยแล้วคุณจะ
ผมผม spin right round ได้ครับ
เดี๋ยวนะขึ้นขึ้นขึ้นน้ำตกมาเขาให้ขึ้นน้ำตกหรือเปล่า
ผมไม่รู้แต่ผม spin right round เป็น
ตกกันขึ้น
You spin my head right round right round
<laughs> นี่ไง เป็นทางทางเดิมใช่ไหม
แล้วคุณ
เหมือนให้กลับเหมือนมันเหมือนเขาให้กลับทางเดิมนะครับก็คือมาให้สำรวจ ทางนี้ว่ามันเป็นเห็ดอะไรสักอย่าง
คือเขา
มีใช่ไหม
คือเขาแจกของฟรีว่างั้น
ได้ เดี๋ยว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 นะน้ำทางน้ำนั่นมันคือทางอะไรเดี๋ยวนะ มันจะเป็นต้นน้ำใช่เฉยๆหรือว่ามันจะเป็นทางเข้า นั่นไง ต้นน้ำกูลงแล้ว
เอา คุณทำผมเสียเวลา
บ้าลงเถอะ
คุณต้องจ่าย
ผมไม่รู้
คุณต้องจ่าย
จะ
จ่ายค่าเสียเวลา
จะ เอาไปเอารางรถไฟไป ต้องเดินตามทางที่เขามา คือใช่อ่า
เราเสียเวลาทำอะไรก็ไม่รู้
ได้
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ได้ ตุ้นเลย
โอ้โห
เรือใช่ไหม
โอ้โหไม่ค้างคาว
โอ้
โอ้โหเรือมันโคตรใหญ่เลย
ลาวาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงเรือ
ลองขึ้นเรือดูไหม เผื่อเขาจะมีว่ามันโดดขึ้นได้
ผม ไม่ครับผมว่า
เนี่ยเขาทำทางให้ลงไว้ให้ขึ้นเรือ
ไม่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 ผมว่า the show must go on ผมขึ้นบันไดแล้ว
เหมือนจะมีแล้วคุณก็วิ่งไม่ลงผมเลย
ผมไม่รู้ผมเห็นบันไดนำสู่ทางชัยชนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มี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  อาหารกินไหมผมจะตายห่าอยู่แล้ว ไม่ใช่ตายห่านี่เออซุปซุปซุปเห็ด
เอาแล้วโยนโอ้โหเก็บไว้ใช้ต่อได้อ้าวโอ้ย
ฮัลโหล
แล้วคุณยืนอยู่นิ่งๆทำไมอ่ะ
อ๋อผมผมผมจับสายครับ
นี่อะไรเนี่ยโอ้โหสุดยอดสวยจริงๆโกสโตน
จุดจบ ความ สวยมากครับ
โว้
จริง
วมันคือจุดจบ The End แล้วนะครับ
คือ เหมือนเนี้ยเป็นเนื้อเรื่องที่ว่า มีโจรสลัดกลุ่มหนึ่งใช่ไหม เออ ไอเดีย
หลงทาง
เออแล้วโดน ปลาฉลามงับก็ไม่ใช่
โดนทำ
เรือแตก
<laughs> โดนทำเรือแตก
เรือแตกแล้วก็มาอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งที่ต้องว่ายเอาตัวชีวิตรอด เกาะเกาะหนึ่งก็คือเกาะนี้ จบของเขาคือได้ขึ้นสวรรค์นะครับ คือมีโกสโตนมารับครับ
อ่า <laughs> โอเค เราจบกันแค่นี้ครับ ขอบคุณ Amazing ที วี ที่มาเล่นกับผมนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรากลับมาที่เรือแล้วก็มาดูอย่างนี้กันนะครับ โอ้ เราเจอสมบัติเต็มเรือเลย
ไป
เราเจอสมบัติเต็มเรือเลยเว้ย
เราไม่ได้เข้ามาที่เรือนะครับก็เลย
ดูซี่ดูซี่ อ้าวหล่น ดีใจเกิน <laughs> ดีใจเกิน วู้ฮู้ เจอรางวัลเพียบเลย
โอเคครับ
สุดยอด
เจาะ